หนึ่ง สอง สาม นั่งลงนอนนอนลงไม่ต้องลงออกไปเอากุญแจมือมา
ผู้หญิงมาลากผู้หญิงมาเอาผู้หญิงมาผู้หญิงนี่ผู้หญิง
นอนลงนอนราบกับพื้นนอนราบกับพื้น เอา
ทะเบียนมาแล้ว
น้องเปิด เร็วๆ เปิดประตู เปิดประตู ตำรวจเปิดประตู เปิดประตูหยุดตำรวจ เปิดประตู ใครอยู่ในห้องน้ำ เปิด เปิด ใครอยู่ในห้องน้ำ เปิด เอ๊ะไม่เปิดผมพังนะ
พี่สักครู่ค่ะเขาออกมาอยู่แล้วค่ะพี่
ไม่เปิดผมพังนะ
เขาไม่มีอาวุธอะไรเลยค่ะพี่
เปิดครับ
เขาโป๊อยู่แป๊บนึงค่ะพี่ พี่เขา
นับหนึ่งถึงสาม
เขาไม่หนีไปไหนหรอกค่ะพี่
ไม่เราหลบไป
พี่
หนึ่ง สอง สาม นั่งลงนอนนอนลงไม่ต้องลงออกไปเอากุญแจมือมา
ผู้หญิงมาลากผู้หญิงมาเอาผู้หญิงมาผู้หญิงนี่ผู้หญิง
นอนลงนอนราบกับพื้นนอนราบกับพื้น
พี่อย่าทำพี่ไม่เห็นต้องทำอะไรทำเป็นอะไรขนาดนี้
นั่งนั่งนั่ง
บอกให้เปิดก็เปิดดิ
ครับผมคุยดีๆแล้วนะพูดดีๆแล้วนะพยายามให้เปิดในกันง่ายๆแล้วนะ นะผมก็ต้องทำการ
ไปนั่งไปนั่งในห้องผู้หญิงสองคนครับ
นั่งนี่พี่นั่งนี่พี่นั่งนี่
ครับ
นะ
นอนราบไป
นะ
นอนราบไปนอนราบไปนอนนอนราบลงไปนอนราบ
นอนนอนกับพื้นครับ
ขาขา
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่ผมแจ้งแล้วนะ
เข้าใจครับ เออ
นะ
มือต้นพี่กุญแจมัน
เออเอ้ยเองหมดอิสรภาพแล้วต่ออย่างเนี้ยเองต้องถูกจับกุม
ครับแต่พี่แต่ผมตอนนี้ผมเจ็บมือพี่มันกุญแจมันรัดไปพี่
พี่
พี่เอานาฬิกาออกจากมือ
คุยกันดีๆไหมจะคุยกันดีๆไหม
ผมไม่ใช่
ผมสัญญานะช่วยกันแล้วนะ
ครับ
มีแค่นี้ใช่ไหม
พี่ช่วยผมผม
ข้างหน้ามา
ให้ความร่วมมือหมด
ตอบคำถามตรงๆครับ
ครับ
นอกจากยาเสพติดเราทำอะไรอีก นอกจากยาเสพติด
ก็ทำเครื่องรูดบัตรเนี่ยครับ
เออ
คนจีน
อืม
เป็นต่างชาตินะครับ
ครับ
ก็ติดต่อว่าแล้วก็มีเพื่อนมารูดบัตร
ครับ
ให้ผมเตรียม หาเครื่องรูดบัตรอะไรเงี้ยครับ มารูด
อืม
ครับ
อัดวิดีโอในตามกฎหมายนะรู้ป่ะ
ครับ
รู้ไหม
ทราบครับ
เออ มีใครทำอะไรเราไหม
ไม่มีครับ
อืม เราทำมาประมาณกี่ใบแล้วเนี่ยกี่คนแล้วเนี่ย หนึ่งคนต่อหนึ่งใบเนี่ย
ก็ต้องมียี่สิบสามสิบใบครับ
อืม
ก็มียี่สิบสามสิบใบครับแต่พอตอนหลังเนี่ย ผมก็เริ่มรู้แล้วเพราะว่า บัตรบางใบมันให้กดรหัสพินแล้วมันมันกดไม่ได้ครับ
รู้ว่า
รู้ว่ามัน ไม่ใช่บัตรของเขาเองครับ น่าจะเป็นบัตรมาจาก การขโมยครับ
รู้สึกผิดไหม
รู้สึกผิดครับ
ยอมไหมเนี่ยคาของเลยเนี่ย
ยอมครับ
อืมแล้วเนี่ย ติดเหรอ
อะไรนะครับ
เล่นเหรอ
ครับ
เหรอ
ครับ
แล้วสองคนนั้นติดไหมเล่นไหม
สองคนนั้นก็เล่นครับ
เล่นนะ อืม
ขอโทษด้วยครับผม สำนึกผิดกับ การกระทำที่ทำมาแล้วที่ทำผ่านไปแล้วครับ ก็อยากจะเตือนให้ ทุกคนระมัดระวังในการ ระมัดระวังในทรัพย์สิน แล้วก็การใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็น บัตรที่เป็น credit card หรือว่าเป็น ระบบ เอ็น เอฟ ซี ที่สัมผัส แตะสัมผัสชำระเงินนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังให้มี รหัสมีโค้ดส่วนตัวเก็บรักษาไว้ดีๆครับ ขอโทษด้วยครับ